เอาเก็บผักไปกินกับไอ้ทอดปอเปี๊ยะ แซ่บๆก่อนพี่น้องปลูกไว้สิพ่อเดือนนั่นละเอาอีหละเก็บนางเอก ให้มันต้นใหญ่หลายมันสิบานออกบานออกพี่น้องมันสิ บ่แซ่บ
กำลังกำลังแซ่บสิแซ่บพอดี
อืม เอาเก็บไป ไปกินซุพี่น้องเฮาเบิง เขามาเบิงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บิ๊กหอยคนบ้านๆกับนางเอกให้เด้อพี่น้องเด้อฝาก กำลังพวกดีกินพี่น้อง
ที่เลยบอกเลย
กินมันหมดแล้วฮะ ต้นเป็นยาตัวนี้ ยาวิเศษตัวนี้สะระแหน่ หอมดีวะ
กินได้เนาะหนักแน่ พี่น้องได้แล้วไปวันนี้ไปล้างมากินกันไปตาม สันงาม
สวัสดีครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องบาทนี่มากินกันนะครับ
สวัสดีจ้า
ปอเปี๊ยะทอดแซ่บๆปอเปี๊ยะเมืองอุดรครับผม by บิ๊กหอยคนบ้านๆครับมากินกันครับ มากินกันบัดนี้พี่น้องนางเอกลุยเฮ้า
ลุย
โอ้โหผักผักก็ปลูกเองทุกอย่างปลูกเองหมดพี่น้อง อืม แซ่บๆแซ่บๆ อือหือเอานางเอก พี่พี่น้อง ปอเปี๊ยะเมืองอุดรพี่น้องอยู่แถวหาแยกน้ำพุยามมื้อแลงนี่คนไปซื้อกันหลายหลายไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไปเที่ยวเมืองอุดรก็อย่าลืม ซื้อไปซื้อกินกัน แซ่บๆพี่น้องคำนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี
สะระแหน่ก็ปลูกเอาตัวน่ะ งามๆซะล่ะ ผักปลอดสาร อื้อหือ
สุดยอดสุดยอดพี่น้องแซ่บๆ
ฮอดบ้านเด้เนาะ
ผักสลัด ผักเขามีสองอย่างเท่านั้นมื้อนี้พี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลย ลุยลุยนางเอก ผักเป็นถาดสิหมดตัวเนี่ย
อืม มันเนี่ย กินกับผักเนาะ
เข้ากันขนาดเลยเนาะ
อืม
โอ้ยจนสิหมดพี่น้องผักจนสิหมดถาด
เบิ่งพี่น้องงามหลาย
ต้นใหญ่คักไงเนี่ย เนาะฟัง เอาโคกมากินก่อนพี่น้อง เป๊ปซี่ กวนเสียง อืม อ่า ตบท้ายด้วยเป๊ปซี่พี่น้อง
เฮ้ย
โอ้ยหมดพอดีพี่น้องเอ้ยยังนิดๆหน่อยๆ <coughs> บิ๊กหอยคนบ้านๆกับนางเอกกสิขอลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีร่ำรวยเงินทอง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า